สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Bentley Bentayga นะครับคันนี้นะครับลูกค้าได้เข้ามาเลือกติดฟิล์มเปลี่ยนสีเกรด TPU นะครับโดยวัสดุ TPU Material นี้นะครับจะมีความสามารถใน Self Healing ที่ค่อนข้างดีกว่าวัสดุทั่วๆไปในท้องตลาดในปัจจุบันครับนอกจาก Self Healing แล้วนะครับความหนาของฟิล์มชนิดนี้นะครับยังหนามากกว่าฟิล์มท้องตลาดทั่วไปด้วยครับโดยปกติแล้วนะครับฟิล์มปกติจะมีความหนาอยู่เพียงแค่ 120 จนถึง 150 ไมครอนเท่านั้นครับแต่สำหรับตัวฟิล์มชนิดนี้นะครับจะมีความหนาได้ตั้งแต่ 170 ไมครอนไปจนถึง 200 ไมครอนได้เลยครับด้วยความที่ฟิล์มเนี่ยมีความหนาค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นการติดตั้งเนี่ยก็จะต้องอาศัยประสบการณ์เป็นอย่างมากครับทั้งนี้นะฮะรายละเอียดงานติดตั้งของคันนี้จะมีความเรียบเนียนขนาดไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันแบบใกล้ๆกันเลยครับมาเริ่มกันในส่วนของกันชนหน้านะครับสำหรับกันชนหน้าคันนี้นะครับจะมีขนาดค่อนข้างเล็กแต่มีรายละเอียดค่อนข้างมากครับปัญหาส่วนมากที่จะเจอในฟิล์มเกรด TPU นะครับก็คือการเก็บรายละเอียดขอบด้านในนะครับเนื่องด้วยฟิล์มเนี่ยมีขนาดค่อนข้างหนาเวลาเราเป่าเนี่ยก็ควรจะใช้ความร้อนที่เหมาะสมนะครับไม่งั้นถ้าเกิดเป่านานไปฟิล์มก็อาจจะขาดได้แต่ถ้าเกิดเป่าน้อยไปฟิล์มก็อาจจะย่นแล้วก็มีจีบตามขอบตามมุมได้ อย่างของคันนี้นะครับเราสามารถเข้ามาดูกันแบบใกล้ๆได้เลยว่าบริเวณขอบของแก้มหน้ากับกันชนหน้านะครับจะไม่เห็นจีบเลย แล้วก็บริเวณหัวมุมของพวกขอบตามฝาลากจูงนะครับก็จะไม่เห็นรอยย่นเลยแม้แต่นิดเดียวครับในจุดต่อไปนะครับก็จะเป็นบริเวณหัวมุมของเสา A นะครับโดยจุดนี้นะครับมักจะเป็นจุดประจำเลยที่มักจะเห็นความไม่เรียบร้อยของงานนะครับโดยข้อจำกัด limitation ของตัวชิ้นงานนะครับเนื่องจากว่าเราเนี่ยไม่สามารถพับเก็บเข้าไปด้านในได้ และไม่มีอะไรมาบังนะครับทางนี้นะครับข้อจำกัดของการติดตั้งบริเวณนี้นะครับเนื่องจากไม่มีชิ้นส่วนใดมาบังนะครับเพราะฉะนั้นเวลาช่างติดตั้งนะครับจะต้องติดตั้งให้กับเสมอเข้ากับตัวรถนั่นเองครับโดยของชิ้นงานของคันนี้นะครับเดี๋ยวเข้ามาดูกันแบบใกล้ๆนะครับก็จะเห็นได้เลยว่าไม่มีจีบตรงบริเวณหัวมุมนะครับสวยงามเรียบร้อยนั่นเองฮะสำหรับส่วนต่อไปนะครับก็คือบริเวณเส้นคิ้วรอบคันของตัวถังรถครับโดยจุดที่เห็นชัดที่สุดก็จะเป็นบริเวณประตูหน้านั่นเองครับโดยของตรงประตูหน้านะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 เส้นก็จะมี 1 2 3 แล้วก็ 4 ครับโดยบริเวณเส้นคิ้วเหล่านี้นะครับเวลาเราพับฟิล์มเก็บเข้าไปด้านในแล้วนะฮะมันมักจะมีปัญหาก็คือ 1 จะเห็นรอยย่นนะครับกับ 2 ฟิล์มเนี่ยจะไม่เกาะและจะเป็นจีบนั่นเองครับทั้งนี้นะครับเมื่อเรามาดูกันแบบใกล้ๆด้านข้างของบริเวณขอบประตูนะครับก็จะไม่เห็นถึงความไม่เรียบร้อยดังกล่าวเลยครับและสวยงามแบบนี้เลยเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 3 จุดปราบเซียนที่มักจะเห็นได้บ่อยๆสำหรับการติดตั้งฟิล์มสีเกรด TPU ครับสำหรับฟิล์มชนิดนี้นะครับจะอาศัยการติดตั้งค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปกติเราจะติดตั้งกันอยู่ประมาณ 3-4 วัน แต่ฟิล์มชนิดนี้นะครับเราจะใช้เวลาสูงถึง 5-7 วันเลยครับทั้งนี้นะครับก็ไม่ใช่รถทุกคันที่จะสามารถติดตั้งฟิล์มชนิดนี้ได้ทั้งนี้ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาทางช่องทางด้านล่างตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะสอบถามเรื่องของราคา แล้วก็เรื่องของรายละเอียดงานติดตั้ง หรือให้คำปรึกษาในด้านของการเลือกสีนะครับสำหรับวันนี้เรื่อง wrap ไว้ใจเรา Wraptor Thailand สวัสดีครับ